ยุคแผ่นดินสองกษัตริย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งในสมัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงรัตนโกสินทร์ไทยเราเคยมีพระมหากษัตริย์ครองราชย์พร้อมกันสองพระองค์ซึ่งนับเป็นเรื่องแปลกขององค์การครองราชบัลลังก์ที่ไม่เห็นที่ไหนมีแบบนี้ทั้งยุโรปและเอเชีย มีแต่น้องฆ่าพี่พี่ฆ่าน้องหรือพ่อลูกฆ่ากันเพื่อชิงความเป็นใหญ่ ซึ่งเรื่องสองกษัตริย์ของไทยนี้ไม่เกี่ยวกับการแย่งชิงราชบัลลังก์กันแต่อย่างใด และเหตุผลในสองสมัยก็แตกต่างกันแต่ทั้งสองครั้งนี้ได้แสดงอย่างชัดเจนอย่างหนึ่งถึงความรักของสองกษัตริย์พี่น้อง ในสมัยกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรสได้ทรงรับรู้ถึงความรู้สึกในการเสียเอกราชตั้งแต่ทรงพระเยาว์ เมื่อพระเจ้าบุเรงนองยกทัพจะมาตีกรุงศรีอยุธยาโดยเข้าล้อมเมืองพิษณุโลก พระมหาธรรมราชาหรือขุนพิเรนทรเทพผู้จับเจ้าแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์และขุนวรวงศาสำเร็จโทษ ซึ่งสมเด็จพระมหาจักรพรรดิโปรดให้ไปครองเมืองพิษณุโลก เห็นว่าทัพของพระเจ้าบุเรงนองใหญ่หลวงเกินกว่าจะรับได้ จึงแต่งเครื่องราชบรรณาการแล้วพาพระสุพรรณกัลยาราชธิดาวัย 16 พรรษากับพระนเรศวรและพระเอกาทศรสสองพระโอรสออกไปสวามิภักดิ์พระเจ้าบุเรงนองทรงยินดีและประกาศมิให้ไพร่พลทำร้ายอาณาประชาราษฎร์แล้วให้พระเอกาทศรสซึ่งมีพระชนม์เพียง 12 พรรษาเยาว์วัยกว่าพระนเรศวร2 พรรษาอยู่รักษาเมืองพิษณุโลกให้พระมหาธรรมราชาพระสุพรรณกัลยาและพระนเรศวรเสด็จไปในกองทัพเข้าตีกรุงศรีอยุธยา เมื่อพิชิตกรุงศรีอยุธยาได้แล้ว พระเจ้าบุเรงนองได้มอบราชสมบัติให้พระมหาธรรมราชา และพาพระสุพรรณกัลยากับพระนเรศวรไปกรุงหงสาวดีด้วย ต่อมาเมื่อพระเจ้าบุเรงนองทรงโปรดให้พระสุพรรณกัลยาเป็นพระชายา จึงคืนพระนเรศวรให้มาช่วยพระราชบิดาบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งสมเด็จพระมหาธรรมราชาทรงแต่งตั้งให้เป็นพระมหาอุปราช ขึ้นไปครองเมืองพิษณุโลกศูนย์กลางการปกครองภาคเหนือ ในรัชกาลสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชซึ่งครองราชย์อยู่ 21 ปีพระราชโอรสสองพี่น้องซึ่งฝ่ายพระทัยจะกู้ชาติให้เป็นปึกแผ่น ได้ออกศึกแทนพระราชบิดาเคียงคู่กันมาตลอด จนเมื่อพระราชบิดาสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาอุปราชจึงขึ้นครองราชย์และทรงสถาปนาพระอนุชาขึ้นเป็นมหาอุปราช ครองเมืองพิษณุโลกแต่มีฐานะเทียบเท่าพระมหากษัตริย์ ปกครองเมืองเหนือทั้งหมด แม้จะไม่มีเอกสารยืนยันเรื่องนี้ แต่ก็ปรากฏหลักฐานเกี่ยวกับราชการเมืองเหนือ จะเป็นประกาศพระราชกฤษฎีกาของสมเด็จพระเอกาทศรส ถ้าเป็นราชการฝ่ายเมืองใต้ก็จะเป็นประกาศพระราชกฤษฎีกาของสมเด็จพระนเรศวร และพงศาวดารในช่วงนี้จะกล่าวถึงสมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรสว่า พระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ หรือสมเด็จพระบาทบรมนาถบพิตรทั้งสองพระองค์ ส่วนในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงนิพนธ์ถึงเบื้องหลังการครองราชย์สองกษัตริย์ไว้ตอนหนึ่งว่า วันหนึ่งเจ้าพระยาภานุวงศ์มาหาเวลานั้นท่านอายุ 80 ปีแล้วแต่ความทรงจำของท่านแม่นยำฉันเคยถามได้ความรู้เรื่องโบราณคดีมาจากท่านหลายครั้ง วันนั้นเมื่อสนทนากันฉันนึกถึงเรื่องที่ทูลถวายราชสมบัติทั้งสองพระองค์ ถามท่านว่าท่านทราบหรือไม่เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคตนั้น เพราะเหตุใดสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์บิดาของท่านเมื่อครั้งเป็นเจ้าพระยาพระคลัง ซึ่งเป็นหัวหน้าในราชการถึงแนะนำให้ถวายราชสมบัติแก่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยกันทั้งสองพระองค์ไม่ถวายแต่พระองค์เดียวเหมือนอย่างเมื่อเปลี่ยนราชการก่อนๆท่านบอกว่าเรื่องนี้ท่านทราบด้วยได้ยินกับหูของท่านเองและเล่าต่อไปว่าวันหนึ่งเมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวใกล้จะสวรรคต สมเด็จเจ้าพระยาไปเฝ้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงผนวชอยู่ณวัดบวรนิเวศกราบทูลให้ทรงทราบว่าจะเชิญเสด็จขึ้นครองราชสมบัติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตรัสว่าถ้าจะถวายราชสมบัติแก่พระองค์ขอให้ถวายแก่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าซึ่งตรัสเรียกว่าท่านฟากข้างโน้นด้วยเพราะพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าพระชาตาแรงนักตามตำราโหราศาสตร์ว่าผู้มีชาตาเช่นนั้นจะต้องได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินถ้าทรงรับราชสมบัติแต่พระองค์เดียวว่าจะเกิดอัปมงคลด้วยไปกีดบารมีของพระอนุชาแม้ถวายราชสมบัติด้วยกันทั้งสองพระองค์จะได้ทรงสถาปนาสมเด็จพระอนุชาให้เป็นพระเจ้าแผ่นดินด้วยอีกพระองค์หนึ่งเหมือนอย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงสถาปนาสมเด็จพระเอกาทศรสเป็นพระเจ้าแผ่นดินด้วยกันเช่นนั้นจึงจะพ้นอัปมงคลสมเด็จเจ้าพระยาก็ไม่ขัดพระราชอัธยาศัยออกจากวัดบวรข้ามฟากไปเฝ้าพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าณพระราชวังเดิมตัวท่านเองเวลานั้นอายุได้18 ปีนั่งไปหน้าเก๋งเรือของบิดาเมื่อไปถึงพระราชวังเดิมเป็นเวลาที่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าประทับอยู่ที่แพหน้าวังเสด็จออกมารับสมเด็จเจ้าพระยาที่แอพลอยตัวท่านอยู่ในเรือได้ยินสมเด็จเจ้าพระยาเล่าถวายสมเด็จพระปิ่นเกล้าดังกล่าวมาจึงทราบเรื่องตามที่เจ้าพระยาภานุวงศ์เล่าก็สมกับประกาศของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่าทรงสถาปนาพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวตามแบบอย่างครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงสถาปนาสมเด็จพระเอกาทศรส ครั้นถึงวันที่ 3 เมษายน 2394 เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตแล้ว พระราชวงศ์และเสนาบดีพร้อมด้วยราชาคณะจึงปรึกษาหารือกัน เห็นควรถวายราชสมบัติแก่สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ามงกุฎกับเจ้าฟ้าจุฑามณีกรมขุนอิศเรศรังสรรค์ทั้งสองพระองค์ทรงพระนามพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว